สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาต่อนกเขาใหญ่นะครับ มีคันอยู่บนต้นมะพร้าวนู่นนะครับ ลองตั้งตรงนี้ดูนะครับ เห็นร่มดี มาลุ้นกันครับว่าจะลงไหม เรียบร้อยนะครับ เงียบนานนะครับ นกต่อก็ส่ายขนนะครับ ติดเต็มข้อเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ สวัสดีครับ